นักเรียนคำว่าบิดามารดาแปลว่าอะไรครับ มีใครตอบได้ไหมเอ่ย เอ๊ะ ใครน่ะ ใช่น้ำปั่นไหมนะ เอ๊ะ น้ำปั่น
คะ
ทำไมถึงเธอเรียกโทรศัพท์
หนูไม่ได้เล่นนะคะ
ไม่เชื่อ คำว่าบิดามารดาแปลว่าอะไร
หนูไม่รู้ค่ะ
กลับบ้านไปให้เธอไปถามพ่อแม่เธอนะ ว่าบิดามารดาแปลว่าอะไร ตอนครูสอนก็ไม่ฟัง กลับบ้านได้ เสียลมณ์
เอ๊ะคำว่าบิดามารดาแปลว่าอะไรเนี่ย เดี๋ยวกลับบ้านไปต้องไปถามแม่แล้ว แม่คะสวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้ะลูก
พ่อคะคำว่าบิดามารดาแปลว่าอะไรคะ
บิดาก็กูไง มารดาก็แม่มึงไง
อ๋อคำว่าบิดามารดาแปลว่าอย่างนี้นี่เอง ต้องไปตอบครูแล้ว ลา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  ครูคะมีอะไรคะ
คำถามที่ฉันถามเธอไปน่ะ แปลว่าอะไรบิดามารดาน่ะ
บิดาก็กูไง
ฮะ แล้วมารดาล่ะ
ก็แม่มึงไง
เออเออเออ
หนูตอบถูกใช่ไหมคะครู สงสัยน่าจะถูกแน่เลย